สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการ Playvestor กลับมาอีกครั้งนะครับ โลกของยุคโจรสลัดมันใกล้เข้ามาแล้วครับเพื่อน ท้องทะเลกินเลือดและฉลามกับเกม Golden Route ครับผม เป็นใหญ่ในทะเลหลวงครับผมอ๋อตบมือหน่อย อ่าฮะ ไปเลยกันเลยดีกว่าครับ Let's go อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ
Your judgment is at hand.
เดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครกันก่อน อันนี้จากสถาบัน Sailing Council ครับ
Everything is in my control.
เลือกตัวละครได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
Rise, my champion.
Knowledge unlocks the world.
เราเป็น Wing of Ocean ดีกว่าครับ
Rise, my champ.
Everything is in my control. Your judgment is at hand. Everything is in my control.
เราเป็นตัวนี้ดีกว่า เจ๊ดกราฟิกดีนะเว้ย